สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่ เมื่อท่านเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว พระคริสต์ก็จะสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ได้บอกว่า พระคริสต์สถิตในท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ ท่านเชื่อไหมว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในท่าน ถ้าท่านเชื่อ ท่านก็ต้องเชื่อว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระองค์ และท่านเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระองค์ที่สถิตอยู่ภายในท่าน เพราะว่าพระองค์ไม่สามารถสถิตอยู่ภายในท่านได้ ถ้าท่านไม่ได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระองค์ และไม่ได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระองค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์บริสุทธิ์ชอบธรรม ดีพร้อม สมบูรณ์ ไม่สามารถสถิตอยู่กับคนบาป คนที่มีมลทิน คนชั่วได้เลย พระเจ้าอวยพรครับ